ก็คือออกหมดเลยครับแปดถึงสิบคนมั้งเห็นมันบอก
ถาวรแบบไม่มีวันกลับเลยหรือว่าจนกว่าจะแบบระยะหนึ่ง
อาจจะมีวันที่ได้กลับนะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
เฮ้ย ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บหรอก
อย่าทำร้ายพี่กฐิน
แป๊บนึงนะ เออ
เลื่อนออกเลย กฐิน
พี่โยขอถามหน่อย
เขาจะเจ็บอะไรอ่ะน้อง เขาโดนบอกเลิกเจ็บก่อนหรือเปล่า หรือเขาบอกเลิกคนอื่นเขาเจ็บก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งอย่าแรงอยู่วะโทนี่
คนมีความรักก็เงี้ยน้อง
อะฮะอะไรนะคะ
เปล่าเขาไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่พูดเลยนะ
พี่โทน่าจะคุยกับผมครับเมื่อกี้
เออ
support ไปเถอะ
เอ้าเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้า
หึ เป็นอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรแปลกเลยนะ มีอะไรแปลกเหรอ
โอเคไม่มีอะไรเนาะ โอ้ย หลอกปะแป้งเหรอ
ไม่ได้หลอกนะเดินไปทื่อๆเลย มาอยู่เป็นเพื่อนเรมเหรอคุณ
ว่างค่ะใช่ เคว้งเลยค่ะมีอะไรให้ทำไหมคะที่เนี่ยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยเรมขยันตกปลานี่
โอเค
ถ้าเรมไม่ไปเรียนนะ
งั้นเดี๋ยวคงไปตกปลา
ทำงานได้ด้วยเหรอ
หุยขยันมากนะคุณ มีมีงานให้จ้างไหมคะแบบว่าจ้างกฐินได้นะกฐินว่างอยู่
จ้างได้ทุกงานเลยเหรอ
จ้างอยู่กับพี่ผมได้ไหมครับ
ได้
จ้างทางชีวิตเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งชีวิตเหรอ
อ่ะ
เออ ไม่ดีมั้งจ้างแบบไหนอ่ะ เอาแบบเป็นงานได้ไหมคะมีงานไหมกฐินอยากทำงาน
อืม ก็เป็นงานไง
ใช่
เพราะเป็นงานแต่สัญญาจ้างทางชีวิตไง
เมื่อก่อนเคยทำสัญญาอะไรแบบนั้นด้วยนะ
เฮ้ยเหรอ
เมื่อก่อนเคยมีสัญญาแบบนั้นด้วย แต่ว่าจะไม่ทำแล้ว
สัญญาแบบนั้นคือยังไงอ่ะ
ค่าสัญค่าสัญญา ยี่สิบเอ็ม เลยนะคุณ
ใช่เหรอ
จริงมีคนเคยซื้อด้วย
ยี่สิบเอ็มเป็นคนซื้อด้วย
อืมแต่เพิ่งฉีกสัญญาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ว่าจะไม่ทำแล้ว
ใครเป็นคนฉีกอ่ะ
กฐินเนี่ยแหละ
ฉีกเองเลยเหรอ
ใช่เราก็คืนตังค์ด้วย ยี่สิบเอ็ม เท่ไหม
ใจแข็งนะ
เท่ไหม
เท่นะแล้วรู้สึกเสียดายบ้างไหม
ไม่อะ รู้สึกเท่มากที่มีคนกล้าซื้อกฐินนะ
คนนั้นชื่ออะไรอ่ะลูกค้าคนนั้นอ่ะ
อย่าเรียกลูกค้าสิเขาคือหัวหน้างานของกฐินนะ
อ่าใครหัวหน้างานหัวหน้างานเรียกว่าอะไรอ่ะหัวหน้างานคือใครอ่ะ
คุณคิม
คิม
อือ
คิมจองอึนเหรอ
คิมทันอยู่เอแซอะ
หืม ยี่สิบล้าน แล้วเขาใช้ทำอะไรบ้างอ่ะ
ไม่มีเลยอะ มีแค่ให้กฐินช่วยขายรถเฉยๆอะ กฐินเท่ไหมคุณ
เท่นะยี่สิบล้านไม่เอาด้วย มันตอนนั้นก็เป็นเลขาคิมมาดิใช่ไหม
ก็เป็นเลขาเขาอะ ก็ช่วยเขาทำงาน แบบขายของอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วช่วงนี้ว่างแล้วเหรอมันนี่
ว่างมากค่ะว่างมากเลยอะออกหมอกันแล้วด้วยแล้วก็ว่างเลย
อ้าวไม่ตอนแรกถึงไม่ตามเลยมาตั้งแต่แรกเลยมีธุระที่นู่นก่อน
กฐินอยู่ อยู่แฟมอย่างเดียวเลยอะไม่ได้ไปไหนเลยอะ พักร้อนนะคะติดธุระ
อืม น่ามาที่นี่ก็ยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวเจอตอนตอนไม่รู้ปะเนี่ย
พี่วลีเหรอยังไม่เจอเลยค่ะครั้งที่เรามาก็ไม่เจอ
เออ เขาอาจจะไม่อยากเจอหน้าคุณเปล่า
เฮ้ยคุณ คุณกับเขาคุณกับกฐินนี้ต่างกันนะอันนี้กฐินเป็น เด็กพี่มาลีนะ หมายถึงว่าอยู่แก๊งเดียวกันมาก่อนนะ
อ่าแล้วแก๊งเดียวกันมาก่อนนะถึงตอนนี้ไม่อยากเจอหน้าก็ได้นะ เนี่ยเลมก็รู้
บ้าไม่ได้ทะเลาะกัน
รู้
เห็นป่ะรู้ไม่ใช่เลมพูดแล้วรู้ คุณไปทำอะไรไว้เปล่าอ่ะ
อืม
นึกก็ดีนึกก็ดี
มั่วละ ไม่มี
เอาดีๆคุณ
อะไรคุณ คนไม่ทะเลาะกันจะมาปั่นให้ทะเลาะกันบ้าหรือเปล่า
เอาดีๆผมเคยปั่นที่ไหนอะผมลูกซ้อ เรื่องจริงนะเนี่ย
เหรอ บ้าไม่มีเจอล่าสุดก็ยังดีกันอยู่เลยค่ะ
ใช่ จำใจหรือเปล่า ลองคิดทบทวนดีสิ
แต่ถ้ากับคุณอ่ะเออน่าจะเป็นไปได้อยู่แต่ว่าถ้ากับพี่มารีไม่น่ามีนะ
อ้าว แล้วมันกับผมเป็นไปได้อะ
กำลังนั่งนับนาทีอยู่ว่าคุณจะกัดกระถินตอนไหนเนี่ย
เจอกันเคยกัดกันด้วยเหรอ
ตลอด ตลอดเลย
อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยเรื่องซอซีเรียส
จริงเหรอ พี่เล่มพี่มารีเข้ามาตอนไหนคะ พี่เล่มพี่มารีเข้ามาตอนไหนคะ
น่าจะ น่าจะสองสามทุ่มอะครับ
เห็นป้าเลยยังไม่รู้เวลาเลยไม่พูดเวลาเลยอะ
ประมาณนั้นแหละสองสามทุ่มอะ
คุณจอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกฐิน
ที่พอรู้เรื่องที่ซ้อมไม่อยากเจอกระถินปะ ซ้อมมารีอะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอแสดงว่าเขาบอกแต่
ไม่อยาก
เฮ้ยผม
ลูกๆมั้ง
ไม่อยากเจอคืออะไร
รู้นะผมรู้นะ พี่โนผมรู้เรื่องเนี้ย
ไม่จริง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 อันนี้โกหก
รู้ใช่ปะ
รู้พี่ก็รู้เหรอ
พี่รู้ตอนบอกพี่แต่แบบว่าต้องแบบว่าเห็นเป็นเพื่อนริมอ่ะก็เลยแบบว่าเออบอกไปเป็นพี่ริมอ่ะก็ยังต้องต้องเจอบ้าง
ใช่เหรอพี่เลมใช่เหรอไม่เลมจะ
แต่หลังๆมาก็หลบหน้าตลอดนะเขาบอก
หมายถึงอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
หมายถึงอะไรอ่ะ
ทำไมพี่มารีเขาบอกว่ากฐิน
จริงไม่เชื่อคุณลองไปถามดูเย็นนี้คืนนี้
โอเค บ้า
โกหกหมายถึงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิพี่เลมพี่มารีเขาพูดกับ กับพี่เลมแบบนี้บ้างไหมอะ
พูดว่า
บอกว่ากฐินหลบหน้าพี่มารีอะเราก็เพิ่งเจอกันอยู่ไม่ใช่เหรอที่โรงพยาบาลน่ะ
ไม่ไม่เขาไม่เขาไม่ได้พูดแบบนี้โอ้ยจะไปเอาอะไรกับโทนี่ก็เหมือนอาเฉินแหละชอบปั้นน้ำเป็นตัว
อ้าวเริม ซีเรียสแล้วเนี่ย
แกไม่ต้องเลยวันนั้นแกก็ทำฉันไว้เยอะนะ
อะไร ไอ้ซีเรียสแล้วนะเพื่อน
ไม่จริงไม่จริงอย่าไปฟังโทนี่ครับไม่จริงครับพี่มาริคิดถึง
ก็เดี๋ยวรอพี่มารี
จริงครับผมก็ได้ยิน
พี่กฐิน
มา
ไม่คือ
เรื่องนี้มาเหมือนกันครับ
รอพี่มารีมา
ยังไงเพื่อนหรือเพื่อนหรือน้องมันก็ต้องแบบว่า support หัวใจกันอยู่แล้วถูกปะล่ะ อืมถ้าเราพูดความจริงให้ กฐินรู้บ้างก็ได้จะได้รู้ว่าไปคุยเคลียร์ไงจะได้กลับเหมือนเดิม
สบายมากกฐินไม่มีอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวกฐินรอเจอพี่เขาก็ได้ค่ะ
ใช่ คุณก็ลองคิดดีๆว่าเรื่องอะไรแล้วไม่ขอโทษเขาว่า
โอเค
เห็นคุณจะกลับมาไงก็เลยบอกจริงๆไม่อยากบอกเรื่องนี้กับใครเนี่ย
ไม่เป็นไรกฐินคุยสบายสบายง่ายๆอยู่แล้วค่ะไม่มีอะไรเลย
ใช่ดีๆบื้อๆของคุณอะชิวๆก็คุยกับเขาอะ อ๋อเขาก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วปกติถ้าติด
ใช่ครับเขามี
แล้วเขาก็ตอบว่าไม่มีอะไรถินเหมือนเดิมเรายังรักเหมือนเดิมนะ
ตอน ตอนเขาพูดอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วพี่ผมก็รู้
อ๋อ
ใช่ใช่ เนี่ยถ้าเขาตอบว่า ไม่มีอะไรนะถิน อะไรเงี้ยมัน ก็คงก็คงแบบ ลองคิดดูแล้วกันเขาโกหกหรือเปล่า
โอเคคุณขอบคุณนะเข้าวันนั้นน่ะที่
เรา ก็จะพูดว่าพี่โทนี่เขาแกล้งเล่น ใช่ปะพี่โทเขาก็พูดอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ เราก็ว่าโทนี่แกล้งเล่นถิน
คุณขอบคุณนะเข้าวันนั้นน่ะที่ฝากสตีฟมาให้กฐินน่ะ กินไปแล้วด้วย
อืมได้กินไหม
ใช่ขอบคุณนะ
ดีแล้ว ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไร ก็ฝากน้องให้ตลอดแหละ กินแล้วหน้าขาวขึ้นเยอะเลยนะ อันนี้กลับมาอยู่ที่นี่เต็มเต็มเวลาเลยปะเนี่ย
ว่างอ่ะกฐินไม่มีอะไรเลยค่ะที่แฟม เล่น airdrop ช่วยเพื่อนแล้วก็ฟาร์มส่งแก๊งเฉยๆแล้วก็ว่างแล้วที่เหลือ
พี่โทว่างปะ
นี่ไงกฐินเลยบอกไงว่ามีงานหรือเปล่าจ้างกฐินได้นะกฐินว่างเดี๋ยวกฐินช่วย
ช่วงนี้
อยากทำอะไรอ่ะทำมาดิแล้วมาขายผม ได้ทุกงานเลย
ไปไหนอะ
ว่าไงครับ
ไปไหนคะเขาบอกว่า
ว่าไงครับ อยากไปทำงานหรือเปล่า หึ
เฉยๆค่ะได้หมดเลยเดินเล่นได้หมด
เขาบอกว่า
ว่า
เอ้าเมื่อกี้พี่กฐินจะพูดว่าเขาบอกว่าอะไร
อ๋อเขาบอกว่า ทำงานอะไรก็ได้มาขายผมได้หมดเลยแบบนี้
อ๋อ
กฐินแค่ถามเฉยๆว่ามีงานอะไรให้กฐินช่วยทำหรือเปล่าเพราะว่าว่าง
เก็บโอเปียมไง
โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปทำงานกัน
ได้ครับ หน้าขาวเลยอ่ะ
ใช่ พี่เลมพี่เลมเอ่อพี่มารีเข้ามาสองทุ่มแล้วพี่เลมจะยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวกฐินจะเข้าไปสวัสดีสักหน่อยดอก
วันนี้วันนี้เดมน่าจะแวบไปแวบมาครับ
อ๋อ ต้องแวะไปอีกกี่โมงคะต่อไปอ่ะต้องแวะไปกี่โมง
ยังยังไม่รู้เลยครับ รอดูอยู่ครับ
เออโอเค
นี่ไงเรมเวลาทำงานอะไรก็ให้ถิ่นทำด้วยจกลงจากทอม
ไม่ได้ไปไหนครับ
แล้วมาขายเรา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจก
อะไรนะ
โอเปียมไม่ขายไม่ขายไม่ให้
เออไม่ได้จะไปจะไปหาแซม
อ้าว นี่จ้างทำงานนะเนี่ย
แซมแซมรามอยู่ที่ที่
ถ้าขายแพงๆจะซื้อหรือเปล่าคะ
แปดร้อยขายแปดแปดร้อยอุ้ยขายร้านหนึ่งเลยใบละล้าน
แล้วคุณเท่าไหร่ก็ซื้อ
พี่กฐิน
แค่กลัวติดกันมั้ง
ซื้อที่เดียวก็หายไปเลยอะ
สวัสดีครับคุณโจน
<laughs> ซื้อทีเดียวหายไปเลยเหรอ
เหงาไหมครับเนี่ย
ได้หมดตัวดิก็คุณขายขนาดนั้นนะ
ไม่ครับ
ทำไมแขนเลือดออกอ่ะ
หมอชนฮะ
เจ็บขาเหรอที่รัก
ลำซิ่งก็อย่างเงี้ยนะฮะ
ฮัลโหลครับ ใช่ครับว่าไงครับ เอาพี่กฐินเอาพี่กฐินไปเป็นกรรมการไหมวันนี้พี่กฐินอยู่อ่ะ
ทำไมทำไมทำทำไมทำไมดูเว้นระยะห่างกันจังเลยครับเนี่ย
คุณจอนคุณจอนเท่เหมือนเดิมเลยเนาะ
พี่กฐิน สิบสี่เนาะ
เท่อะ
สิบสี่เนาะ
จริงครับพี่
เท่
แล้วตีป่ะตีป่ะ
พี่กฐินวันที่สิบสี่อยู่ไหม
สิบสี่เหรอคะแป๊บนึงนะ
มิวสิกบอกว่าไปเป็นกรรมการแรปอีทกาให้หน่อย
ว้าว is a rapper
ลงไปแล้วดิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้นะครับ
แป๊บนึงน้อง
สิบสี่เหรอคะ
พี่หาเรื่องก่อน
ทำทำ
โอเคครับครับ
ไว้ ติดงาน สิบสี่กี่โมงคะ ว่างถึงแค่หกโมงเย็นค่ะ
ดึกดึกครับดึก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 
ว่างถึงแค่หกโมงเย็นค่ะ โหอยากเข้าไปฟังด้วยเลยอะ
เป็นแบบชิวๆอ่ะพี่กฐินเป็นแบบตลกตลกอ่ะ
อด อยากเข้าไปฟังด้วยเลยอะ
อยากทำงานหรือเปล่าป่วยหรือเปล่า
อืมเฉยๆค่ะ อยากเข้ามารีแลกซ์มากกว่าเฉยๆอะ
อุ้ย ไอโรเล็กอยู่อาเทนา รู้ยังอะ
รู้แล้วทักพี่เลมบ้างไหม
ทักทักเจอทุกวันเลย ทำทำอะไรดีอะ ทำอะไรดีอะ เดี๋ยวยังไม่หายเครียดเลยไปคลายเครียดดีกว่า
ชิว ปะ
ไปเครียดปะ
ไปไหมปะ
ไหนอะ ไปไหนอะ
คุยกับเราใช่ไหมอะพี่กฐิน
คุยกับเราไงครับไปไหนอะ
แต่ที่รักไม่ได้โทรมา
ไปดื่มไปดื่ม ไปดื่ม
อะไรคุณ
ไม่ได้เจอนานมั้งคะมันจำคุณไม่ได้อ่ะ ก็เลยแบบว่า
แต่ไม่เจอนานกลิ่นความบื้อของคุณก็ออกมาอยู่ดีนะ
พี่กฐินน่ะ
อืม มันแก้ไม่ได้อ่ะอันนั้นอ่ะ
จริง
เต็มหรือเปล่าสมองเต็มหรือเปล่า
ยังไม่เต็มค่ะ
เต็มอยู่แล้ว
งั้นงั้นเราอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปคลายเครียดก่อน
อ้าวจริงๆคุณเป็นคนไม่เต็มเหรอนะ ว่านะ
คุณคุณหันหน้ามาให้กฐินแบบดูดีๆหน่อยคือ เมื่อก่อนอะ ตื่นเต้นมากเลยนะอยู่กับคุณอะแต่ตอนนี้มันไม่ตื่นเต้นแล้วอะก็เลยอยาก อยากดูคุณอะ
เมื่อก่อนคุณกลัวผมหรือเปล่า
กลัว แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว เพราะว่าโตแล้วมั้งคะ
ถ้าคุณเจออะไรมาเยอะแล้วไงตอนที่เราไม่ได้เจอกันมันเจออะไรเยอะแยะเลย
อืม นั่นน่ะดี
อันนี้ถามได้ไหมว่า เลิกกับนั่นนานหรือยัง
สองเดือนแล้วค่ะ
ไปไปนั่งคุยดีกว่ายืนมองหน้าแปลก
ก็อยากดูอ่ะก็คือไม่เคยเห็น
ๆได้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 มุมนี้มุมนี้
ไม่เห็นโทนี่ตัวเป็นๆอ่ะ ขอดูหน่อย
โทนี่ตัวเป็น
ใช่นี่คือโทนี่ตัวเป็น
ปกติเจอโทนี่แบบนิ่งๆเหรอ
ๆไม่รู้อ่ะ มันลืมหมดแล้วอ่ะ พูดจริง ลืมไปหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
ลืมหมดแล้วก็ไม่เป็นไร สมองเสื่อมแล้วเหรอ
คุณ ถ้าเป็นอัลไซเมอร์ขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณจะเสียใจนะ
อ๋อ
แบบวันหนึ่งอยู่ดีก็ ไม่รู้จักคุณอ่ะ
ถามจริง ถ้าคุณไม่รู้จักผมคุณไม่รู้จักอะไรมาดิ
เฮ้ยแต่ว่าภาพถ่ายมันจะทำให้เราจำได้นะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ คุณไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อหน่อยเหรอ เหมือนกระถินเห็นคุณใส่ตัวเนี้ยสองสามปีแล้วนะ เสื้อข้างใน
หมายถึงเสื้อ
สีฟ้า
เสื้อข้างในมันซักบ่อยแล้วมันมีประมาณสามสิบตัวมั้ง ถ่ายวันละตัวน่ะ ต้องเปลี่ยนเสื้อสีอื่นแล้วมัน
ไม่ลองเปลี่ยนลุคบ้างเหรอ
มันไม่ครับ เปลี่ยนลุคเหรอ
อืม
เวลาเปลี่ยนลุคกลับไปลุคเดิมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ก็ ชินแล้วกับแบบนี้ใช่ไหม
ไม่พอกลับไปเป็นลุคเดิมแล้วมัน ไม่ค่อยได้กลับไปเป็นลุคเดิมแล้วเพราะ เวลากลับมันเป็นคำสั่งมากกว่าดิ
เหนื่อยไหมคะ อยู่นี่เหนื่อยไหม
อยู่นี่ชิลครับมีคนแบบว่า มีครอบครัวมีน้องๆมีพี่ๆอยู่ครบไง คุณเป็นไงบ้างอยู่นู่นเรมไม่อยู่ด้วย
อ๋อ โห บางวันก็เหงาเลยอะคุยแต่กับเหล็กอะจริงๆก้มหน้าก้มตาอยู่กับเหล็กโพเหล็ก
คือเป็นอยู่แก๊งอยู่นู่นปะ
อยู่สิก็เป็นบอสเหมือนเดิมนั่นแหละแค่เขาแบบว่าพักร้อน
อ๋อ แต่พักร้อนยาวเลยเหรอเรม แล้วทุกคนทุกคนเป็นไงบ้าง
แต่ปกติมีอะไรก็คุยกันอยู่แล้วอะไม่ได้แบบหายแบบนั้นอะ คือพวกเราเข้าใจกันอะ
อืม เอ้ยอยู่นู่นคนเดียวไม่เหงาเหรอตอนเรียนอยู่นี่ แต่ตรงๆอ่ะตรงๆเหงาไหมต้องไม่ไม่ไม่รีบมาเหรอหรือติดอะไรที่นู่น
เหงา แต่ว่ากฐินนะเป็นคนชอบอยู่คนเดียวได้อะกฐินไม่ได้แบบติด ขนาดนั้นน่ะ นึกนึกออกไหมคุณ
อืมก็อยู่ได้อยู่คนเดียวได้ไม่ได้ต้องการคนอื่นขนาดนั้น้
ใช่อยู่คนเดียวได
แต่ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยก็ดี
ก็ดีก็ไม่เหงา ทำอะไรไปเรื่อยแบบไม่ต้องคิดมากแบบเนี้ย
ไม่อยู่นู่นตีเหล็กทั้งวันเลยเหรอ
จริง
อ่าแล้วได้ตีกับใครไหมไม่ตีกับใครเลยเหรอ
ไม่อะไม่ค่อยได้หาเรื่องใครอะแก๊งของกฐินอะอยู่กันเงียบๆมีแต่แบบเขามาหาเรื่องมากกว่า
อยู่นู่นคนก็น่าเต็มแบบว่ามีทุกอย่างแล้วปะ
ที่นู่นเหรอ
น่ะ
หนึ่ง ก็ดีขึ้นแล้วอะ
ไม่แต่หมายถึงว่าพวกอาวุธพวกรถอะไรพวกนี้คุณก็มีแล้วปะ
มีค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าอู้ฟู่ขนาดนั้นหรอก แต่ก็พออยู่ได้กันนะ
ก็คือเต็มที่แล้วจากที่นู่น เรื่องโตเต็มวัยหรือยังอ่ะ
อ๋อหมายถึงตัวกฐินเหรอ
ใช่เราอ่ะคนเดียวอะ
กฐินเรื่อยๆเลยอะ
อ๋อของก็ยังไม่ครบเหรอ
กลางๆค่ะ คุณกฐินมีเวลาเข้าเมืองขนาดนี้ก็ดีแล้ว
ก็จริง ว่าครับน้อง ครับ พี่ตีนทีหนึ่งทุ่มครับ ใช่หนึ่งทุ่มถึงตีสองครับ ใช่ครับไอ้ครับ แต่ไม่ได้เจอนานนะไม่ได้แบบว่าไม่ถ้าสมมติจะพูดตรงๆตามตรงก็ไม่ได้คุยอะไรแบบนี้นานละเพราะเวลาเจอคุณทีไรก็ต้อง
จริงค่ะ
หยอกคุณเล่นนิดหน่อย
นั่นน่ะดิทำไมเราแบบว่าทุกครั้งที่เจอกันมันแบบมันไม่ค่อยได้คุยกันแบบคุยอ่ะ เข้าใจไหม
อืมเข้าใจ
หรือว่าหรือว่าคุณไม่ได้อยากคุยกับกฐินแบบคุยอ่ะ เออ
ไม่คนอย่างคุณควรโดนแกล้งมากกว่า
แบบทั่วทั่วไปอ่ะ อ๋อถึงว่าไงเราก็เลยแบบไม่ได้คุยกัน
จริงคนอย่างคุณควรโดนแกล้งมากกว่าไง สำหรับคุณแบบว่าสำหรับคนอื่นแบบว่า มองคุณมาอาจจะแบบน่ารักอะแต่ผมผมมองคุณแล้วมันน่าแกล้ง แล้วสอบถามได้ไหมเรื่องความรักเป็นไงทำไมถึงแบบว่าถึงนั่นกันอะเศร้าหรือเปล่าถ้าถ้าเศร้าแล้วร้องไห้ไม่เอานะ
คุณทำไมคุณต้องถามตอนนี้ด้วย ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
เป็นไรอะ
ก็น้ำตาไหลนิดเดียว
ไม่ถ้าเมื่อกี้ร้องมันก็ไม่ก็ไม่ได้เศร้านะ แค่ซ้ำเดือซ้
ก็น้ำตาไหลข้างเดียวไม่เอาขี้เกียจเล่าอ่ะไม่อยากเล่าได้ไหมอ่ะไม่อยาก
ำอ่ะเล่าเรื่องความรักไป ใครเป็นคนเลือก ถาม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 ใครเป็นคนขอเลิก
กฐินขอเลิกก่อนเสร็จแล้วก็กลับมาคืนดีกัน แล้ว ต่อมาเขาก็ขอห่าง แล้วก็หายไปเลย
ขอห่าง
ขอห่างแล้วเขาก็ขอโทษแล้วก็หายไปเลย
ทำไมไม่ให้เป็ดพวกเขาไปอ่ะ ทำไมไม่ให้เป็ดพวกอะไรพวกนี้ไปอ่ะทำไมเขาขอห่างไปทำไม
ห่างไม่ใช่ห่านนะ
อ๋อ ใครจะไปรู้อ่ะ
เมื่อกี้ทำอะไรกับหน้ากฐินหรือเปล่าเนี่ย
ไปเจ้าครับหน่อยดิเร็วใช้แรงงาน
อุ้ยสวยอันนี้สวยอันนี้มันหาซื้อได้อีกหรือเปล่าคะไอหัวใจที่แก้มอ่ะ
อ่านซื้อไม่ได้แล้ว
โอ
เดี๋ยว้มาเดี๋ยวตัวไปใช้งานแป๊บนึงเอามา
ไปไหนอ่ะ
ไปจบครับเดี๋ยวพาคนไปจบครับ
อ้าวอ๋อโอเค
เดี๋ยวมาน้องเลิฟ
เจอกันครับพี่
แบบนี้สิค่อยเกิดประโยชน์หน่อยคุยไปแล้วก็ทำงานไป
เอาจริง
หึทำไมอะคะ
ทำรถซ่อมรถจะพังครับ เวลาซ่อมรถอยู่บนรถได้นะไม่ต้องลง
อ๋อโอเค เขาบอกว่าอยู่บนรถได้เดี๋ยวเราจะซับซีดแป๊บนึงนะ เฮ้ยซับ
เฮ้ยคุณ
ก็อยู่บนรถได้นี่คะ
ซ่อมไม่ได้มันซ่อมไม่ติด
อ้าวก็คุณเป็นคนบอกว่าอยู่บนรถได้อะ
อยู่บนรถก็อยู่เบาะสองสิคุณ
ซ่อมใหม่ได้ไหมคะมีอีกหรือเปล่า
ติดละ
<laughs> ขึ้นไม่ได้อะ
ทำไมไม่ขึ้นมาล่ะ
ล็อกทำไมล่ะ
ฮัลโหล
ล็อกทำไมอ่ะ
ฮัลโหล โอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพอละพอละ
พี่เล่ม
พี่กฐินครับ
ค่ะ
พอละพอละ
ครับ นางโป้มาแล้วนะนางผมส้มอ่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวกระถิ่นกลับไปหานะเดี๋ยว
มัน ยืนอยู่แลนด์แต่เลมกำลังจะไปจกโอเปียมอ่ะ
โอเปียมโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้
นี่เราเป็นคนบ้าทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ครับแต่แวะทัก
แล้วไปจกโอเปียมกับใครเร็มๆอะ
พี่โป้ก็ได้นะ
ได้
มันมาแล้ว
ได้ได้ได้ค่ะ
โอเคครับ
อะอะไรนะคุณพูดใหม่ค่ะ
เล่นไปจกโอเปียมเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปจกกับใครอ่ะ
โอเปียมคืออะไรก็ไม่รู้น่าจะไปกับตีฟหรือเปล่า
อ้าวเราก็ไปจกด้วยดิ อ่าเตรียมไปก่อนไปจกเลยครับ เอ้ยเอ๊ะไปจกโอเปียมเหรอ มาดิหารถสี่ดิ โอเค เดี๋ยวคุณบ้างานมากเลยนะ
ว่าง ไม่ค่อยไปดื้อแล้วเมื่อก่อนดื้อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ดื้อแล้ว
แต่แบบว่าติดทำงานจัดอะ
ไม่ทำก็ได้นะคะแต่ต้องมีตังค์ส่งแก๊งอะ
เออว่าคุณ คุณบอกว่า ต้องไปจกแคปถึงจะไม่เสียเวลาเปล่าอะไร
อ๋อ เออนั่นนะดิพอแบบเรานั่งคุยกันเฉยๆแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราคุยไปด้วยทำอย่างอื่นไปด้วยได้อะ
นั่นแหละคือตอนนี้คุณเริ่มบ้างานแล้วไง
โอเคงั้นไม่ทำละ
ไอ้เต้มรับที่ร้านเขียวป่ะพี่จะจอดไอติมไว้ร้านเขียว
แต่มันก็มีประโยชน์นะ
อ่ะ ได้มันก็มีประโยชน์แต่มันคือแบบว่าเหมือนมนุษย์งานอะ
คุณก็ไปจกโอเปียมเลยนะเดี๋ยวกระถินยืนอยู่รออยู่ที่แลนด์โอเค
อ๋อโอเคจะไม่เป็นมนุษย์งานเหรอ
จกเสร็จแล้วโทรมานะ
อ๋อจะไม่เป็นมนุษย์งานเหรอ
ใช่เพราะว่าขี้เกียจละ ทำที่นู่นแล้วก็มาทำที่นี่อีก
<laughs> แต่มันก็ดีถ้าสมมติชอบว่ากันแบบว่า มันดีไหมมันดีมันคือแบบว่าเงินเข้าตลอดเวลา
ไม่เอาขี้เกียจแล้ว มีตังค์เยอะแล้วกินข้าวได้หลายวันอยู่
นี่บื้อได้ใจจริงๆอันนี้ละนี่ มันไม่มีขายละกระเป๋าอะไร
กระเป๋าอะไรอะกระเป๋าเก้าเจ็ดสี่ค่ะ
อืมใช้หนึ่งทีมันจะใช้หนึ่งคน
ใช้หนึ่งทีมันใช้ได้หนึ่งคน
ได้ครับสามชิ้นก็ได้แค่สามคน
อันแน่ให้มาสามอันนี้คือกะจะให้กระถิ่นเป็นคนแปะให้นะนะ
กะจะให้เก็บไว้ให้ซ้อเล็มแล้วก็ใส่คุณเอง
นั่นแน่ ใช่หรอใช่หรอ
เปลืองจริง